มันเป็นโอกาสที่จะให้คุณลูกค้าซื้อ C ที่มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ชอบไหมพี่เก๊ครับ
ผมชอบครับ
<laughs> ชอบรถไม่ได้ชอบพริตตี้ใช่ไหมฮะ
มันเปรียบเสมือนกับ iOS
ถ้าคุณมีกิ๊กเกิน 7 คนขึ้นไป อดนะฮะ
ครับ
<laughs> ดังนั้น หาเพื่อนมาเตะบอลในรถสบาย นะครับ พบกับ TomStory Car X Lifestyle ครับ EP นี้อยู่ในงาน Motor Expo นะครับผมสำหรับงานนี้เนี่ยอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจและไม่มาสัมผัสไม่ได้เขามีคอนเซปต์เท่ๆ เก๋ๆสำหรับบูธจาก Mercedes-Benz นั่นเองครับ ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 40 นี้นะครับ ทาง Mercedes-Benz มีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจ และจะโดนเรามากแค่ไหน เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าในบูธของ Mercedes-Benz ในปีนี้กับงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 40 เนี่ยนะครับมีรถมากมายหลายรุ่นมาก แต่ถ้าเกิดเรามาตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นอยู่ 4 คันนะ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ดังนั้นตอนนี้ครับเราอยู่กับ Product Expert นะครับผมที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานั่นคือพี่เก๊กนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่เก๊กครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผม Product Expert ปวงพลจาก Benz BKK บางนานะครับผม
นี่หล่อมากเป็นไง่แค่เริ่มก็หล่อแล้ว
นี
วันนี้หนุกแน่นอน เดี๋ยวก่อนพี่เก๊กผมขอเรียกชื่อเล่นแล้วกันเนาะพี่เก๊กเนาะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ถามหน่อย 4 คันที่มาโชว์ตรงนี้นี่คือไฮไลท์เลย
ถูกต้อง
มีรุ่นไหนบ้าง
ครับผมเราจะเริ่มจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
คันนี้ก่อนเนาะคันนี้ก่อนเนาะ
คันนี้เป็น C 2 2 0 D AMG Line
อ่าฮะ
นะครับผมปกติเราขายอยู่แล้วนะฮะ
อืม
C 2 2 0 D แต่ว่ามันจะมาเป็นชุดแต่งอีกแบบหนึ่ง เราเรียกว่าทรงอวกาศ
อืม อวกาศอืม
นะครับผม ตัวนี้มันจะได้ชุดแต่งเหมือนกับ C 3 5 0 E นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกันชนสเกิร์ต
อืม อืม
กันชนหลังก็ตามไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือว่าเบรก
ครับ
ก็จะเหมือนกับตัว C 3 5 0 E AMG Dynamic
อืม โอ้
นะครับผม
โอเค
มันเป็นโอกาสที่จะให้คุณลูกค้าซื้อ C ที่มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
นะฮะในชุดแต่งที่คล้ายกับ C 3 5 0 E มันจะตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนที่ไม่สะดวกกับการชาร์จ อาจจะอยู่ในคอนโดที่มันไม่มีwall box หรืออะไรก็ตามเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นดีเซลเนี่ยเราเติมได้ทุกที่
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคอ่ะก็คือเรียกว่าคนที่อยากใช้เครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ
เหมือนกันเลย
คล้ายกันประมาณ 80%แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีdetail เล็กๆ น้อยๆ ที่มันแตกต่างกับตัว C350e
ครับผมอ๋อตัวนี้ E เนอะ
นะครับผมอาจจะเป็นตรงไฟหน้า
อืมอืมโอเค
นะครับผมอาจจะเป็นซันรูฟที่หายไป
อ๋อ
นะครับผมแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกอะแทบจะเหมือนกันเลย
โอเค คือมองปานแรกถ้าเกิดว่าไม่ได้บอกนี่คิดว่า 350e เลย
ถูกต้องครับผม
นะด้านข้างรวมไปถึงสเกิร์ตที่ให้มาก็อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
จากโรงงานอย่างนี้เลย
ถูกต้องครับ
ล้อแม็กแบบนี้เลย
ถูกต้องครับ
แล้วก็รวมไปถึงด้านหลัง ก็มาเป็นแบบนี้เลย
ถูกต้องครับ
สวยงาม
อันนี้จะเป็นตัวที่ขายเลยนะครับผมจะมาลักษณะนี้เลยครับ
จัดให้ ขายเลย อือหือ สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ชอบไหมพี่เก้ครับ
ผมชอบครับ
<laughs> ชอบรถ
ครับผม
ไม่ได้ชอบพริตตี้ใช่ไหมฮะ
ชอบรถครับ
อ๋อ
โอเค
โอเค เอาไปต่อคันนี้ดีกว่า
ครับผมมาต่อคันนี้นะครับผม
ชอบแนวไฟฟ้าอยากได้รถไฟฟ้าได้ไหม
ครับผมได้ครับผม
มีอะไรมาโชว์ครับ Mercedes-Benz ของเรา
เรามีตัวนี้นะฮะไฮไลท์คันที่
ครับ
2 ของเรา
ครับผม
EQE 350 ตัว Electric Art นะครับผม
ก่อนหน้านี้ด้วยความเป็น EQ อ่ะเราจะเห็นว่าจะมี EQS มาก่อน
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ และหลังจากนั้นก็มีในส่วนของ
ถูก
EQB
EQB
แล้วก็มาคราวนี้กับ EQE
ครับผม
คันนี้เป็นยังไงบ้าง
คันนี้คือมันเป็น SUV
ครับผม
นะครับผมที่ถูกออกแบบมาด้วยแพลตฟอร์มที่เรียกว่า EVA2 ก็คือ มันเป็นรถไฟฟ้าโดยดีไซน์ตั้งแต่กำเนิด เหมือน EQB เนี่ยครับผมมันจะมีความแตกต่างตรงที่ EQB มันถูกดีไซน์มาเป็นรถสันดาปมาก่อนในรูปแบบของ GLB นะครับผมแล้วก็มีการ
โอเค
modify ภายในแล้วก็ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปที่มันทำให้มันเป็นรถไฟฟ้า
โอเค
นะครับผมแต่ตัวนี้มันไม่ได้มาจาก
อันนี้
GLE
คือมาดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย
ถูก
ทั้งแพลตฟอร์มของเขาเลย
ครับผม
ดังนั้นพูดง่ายว่าก่อนหน้านี้อย่างในส่วนของ GLB ก็คือมาจาก GLB มาก่อน
GLB ถูกต้องถูกต้อง
ก่อนมาเป็น
EQB
EQB
ใช่
มันจะสับๆกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าชื่อมันใกล้เคียงกันมาก
ถูกครับ
แต่จำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ขึ้นต้นด้วย EQ ไอ้นั่นคือเป็น Electric ทั้งหมด
ไฟฟ้าล้วน
เป็นไฟฟ้า 100% ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ตัวนี้อยากดูข้างในจังเลยอะ
ครับผมเชิญครับผม
นะครับผมโอ้ยแต่ผมชอบมากเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าดีไซน์ด้านหน้า ผมเชื่อว่านี่คือได้ DNA มาจากเจ้า EQS อยู่แล้ว
ถูก
ใช่ไหมด้านหน้าเราเห็นว่ากระจังด้วยความเป็นรถไฟฟ้าแหละ มันก็จะทึบหมดอย่างนี้เลย
ครับ
เทคโนโลยีด้านหน้าให้มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลย
ครับ
พอมาด้านในฮะ ดูฝั่งโน้นเลยให้คุณผู้ชมขึ้นฝั่งโน้น พอเป็น EQE อ่ะ มันเป็น
ครับ
คือถ้าพูดง่ายๆ ถ้าเทียบกันใน part เครื่องสันดาปมันก็จะเป็น GLE ถูกต้องไหมฮะ
มันจะ
เท่ากันไหมพอๆกันไหมเล็กกว่า
เล็กกว่าจริง ๆมันเล็กกว่า
ยังไงบ้างฮะ
ในตัวเนี้ยที่เรียกกันว่า Electric Art มันคือตัวเริ่มต้นของ 3 ตัวนะครับผมเราจะมีตัว
ครับ
AMG Line
ในส่วนของ part EQE เนี่ยนะฮะ
ถูก
มีทั้งหมด3รุ่นด้วยกัน 3 รุ่นย่อย
3 รุ่นย่อยครับผมใน
3 รุ่นย่อย 3 รุ่นย่อย โอเค
EQE 350 ที่เป็นทรง SUV เนี่ยเราจะขายอยู่ 3 รุ่นย่อย
ครับ
คือตัวนี้นะฮะ ตัว Electric Art
ครับ
เราจะมีตัว AMG Line แล้วก็จะมี AMG Dynamic อีกครับผม
โอเค มี AMG Line แล้วก็
ครับผม
AMG Dynamic อีก
ถูกครับ
โอเคครับ
ครับผม ภายในของรถคันนี้จะออกแบบมาด้วยดีไซน์ Sensual Purity
อือหือ
นะครับผม แล้วก็ ภายในตรงจอเนี่ย จะได้ MBUX ตัวล่าสุด มันเปรียบเสมือนกับ iOS
โอเค นี่เลยนี่ interface ที่ให้มา
ครับผม Interface
MBUX เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยใช้
ครับผม
Mercedes-Benz จะรู้ว่ามันค่อนข้างที่จะฉลาดมากนะ และผมรู้สึกว่ามันลื่นไหล
ถูก ครับ
เหมือนเรามีโทรศัพท์มือถือแปะไว้หนึ่งเครื่อง
ครับ
iPad หนึ่งเครื่องด้านในเลย
iPad หนึ่งเครื่อง
ลื่นปรืดลื่นปรืดไอ้นี่ต้องยอมรับ
ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้รถคันนี้มันคล้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกก็คือ
นี่ก็คือ
ตรงนี้ฮะ
ยังไงฮะ
อันนี้คือที่สแกนนิ้วมือ
เฮ้ย เรียกว่าก่อนที่เราจะใช้ต้องสแกนนิ้วมือได้กี่ account ฮะ
7
7 คนเลย
7 คน
ดังนั้นถ้าคุณมีกิ๊กเกิน 7 คนขึ้นไปอดนะฮะ
ครับ
ดังนั้นคุณใช่ไหม
<laughs> มัน จริงๆมันมี ผมจะเรียกว่า7บวก1แล้วกัน เพราะว่ามันมี guest profile อีก
อ๋อได้อีกหนึ่งคน
ได้อีกหนึ่งคน
ก็ 8 คน
7บวก1ดีกว่า <laughs> เพราะว่าเวลาเราสแกนนิ้วมือเนี่ย
<laughs>
มันจะปรับเบาะปรับพวงมาลัย ปรับภาษาที่ต้องการ ปรับ setting หลาย ๆ อย่างให้มันเข้ากับคนคนนั้น
ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเราจะไม่เห็นฝั่งนี้ไม่มีจอแล้ว เพราะ EQS จะมีจอฝั่งนี้ด้วย
ครับ ถ้าหากว่าเราเข้าไปดูตัวที่มันเป็นตัว AMG Line
อ่าฮะ
เราจะได้จอเหมือน EQS เป็น Hyper Screen
อ๋อโอเค
ถูกต้องครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับ EQE ตัวไหนที่คุณลูกค้าต้องการที่จะซื้อ
อย่างที่บอกไป 3 รุ่นย่อย แต่ตัวนี้ไม่มี
ไม่มี
นะครับ แต่ตัวท็อปสุดมี
มี
นะครับ
ตัวกลางก็รู้สึกว่าจะมีเช่นกัน
จะมีเช่นกัน
ครับผม
นะครับ ขอนั่งหลังนิดนึงได้ไหม
ได้ครับผม
เดี๋ยวผมไปนั่งฝั่งนู้นแล้วกันเนาะโอเค
โอเค
แถว 2 จริง ๆ มันเล็กกว่า GLE นิดนึงใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ก็ถือว่านั่งสบายนะ
ในส่วนของ legroom กับ headroom เป็นยังไงครับผม
โอ้โห นี่เป็นคืบฮะ
โอเคครับ
นี่ดูก่อนนะคุณผู้ชม ผมสูง 182 นะ ค่อนข้างสูงแล้วตัวค่อนข้างใหญ่ฮะ ไม่ใช่เป็นคนตัวร่างเล็กแต่อย่างใด แต่คุณดูผมนั่งสิ legroom เหลือพืบ headroom ไม่ต้องพูดถึงฮะ ก็อีกพืบเลยอะนี่ขนาดเบาะแทบจะเป็นตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้แล้วนะ แต่เบาะค่อนข้างจมนิดนึงนะ เราจะรู้สึกว่าเบาะมีความลึกลงไปหน่อยนะครับ แต่ก็นั่งสบายดีครับ โห ใหญ่อะทำเป็นเล่น ไม่เล็กนะเนี่ย ไม่เล็กและขึ้นลงง่ายครับ
ครับ
ขึ้นลงง่าย ไม่ได้ยกสูงมากจนเกินไป แต่ว่าอย่างที่เราบอกด้วยความเป็น MERCEDES-Benz เขาจะมีบันไดข้างแบบนี้มาให้ด้วยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในตระกูล GL ก็จะเป็นแบบนี้
มีครับ
นะครับก็จะมีบันไดข้าง
ถูกต้อง
EQ ก็เป็นเหมือนกัน
ครับผม
อ้าวมาต่อกันเลยดีกว่าอย่างรวดเร็ว
โอเคครับผม
ฝั่งนี้เลยฮะ พี่เก๊ก
ครับผม ไฮไลท์คันต่อไปก็จะเป็นคันนี้
นี่มีลูกค้าหรือว่ามีแฟนๆของ Mercedes เขามาดูกันเรื่อยๆนะ วันนี้ต้องบอกว่าเรามาดูพร้อมกันไปเลย
ครับผมพร้อมกันไปเลย
นะครับ พร้อมกันเลย
นะครับผม คันนี้คือ GLC 220D อวกาศ
ครับผม
นะครับผม มันคือ GLC ตัว All New นะครับผมเมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนเราเปิดตัว
อ๋อนี่
350e ที่เป็น Plug-in Hybrid
ครับ
แต่เนื่องจากว่ากลุ่มลูกค้าบางคนต้องการที่จะได้รถที่มันเป็นสันดาป 100% ไม่ต้องการที่จะคำนึงถึงการชาร์จ คำนึงถึงการวางแผนเพื่อที่จะเดินทางไปหาจุดชาร์จ
ผมไม่ต้องการชาร์จเลยผมยังชินกับปั๊มน้ำมันอยู่อ่ะ
ไม่ต้องการชาร์จเลย ถูกต้อง
มีให้ผมไหม
เราจึงมีตัวนี้มาให้
อ๋อ
ครับผม
นี่คือ GLC ที่คุณจะสามารถเข้าปั๊มและเติมน้ำมันได้แบบ 100%
100%
ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไฟฟ้าอะไรอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องครับผม way ของความเป็นไฮบริดมันมีนิดหนึ่งนะครับผมเครื่องยนต์ตัวเนี้ยนะฮะมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเข้ามาด้วย เพื่อที่จะถูกต้องเพื่อที่จะเสริมในส่วนของแรงบิด
เป็นตัวช่วย โอเค
แล้วก็อัตราเร่งแล้วก็ความประหยัดน้ำมัน
ตัวนี้เครื่องยนต์ที่ให้มาเป็นเครื่องยนต์กี่ซีซีฮะ
1,993 2,000 ซีซี
2,000 ซีซีนะครับ
ครับผม 2,000 ซีซีครับ
แรงม้าที่ให้มา
แรงม้าที่ให้มาจะอยู่ที่ประมาณ 200 แรงม้า
200 แรงม้าแรงบิดล่ะครับพอทราบไหม
แรงบิดประมาณ 400 ตัว 440 ตัว ถ้าผมจำไม่ผิด
ขับสนุกแล้ว
ครับผม
เนาะ200 แรงม้า torque 400 แล้วก็รวมไปถึงมีมอเขาเรียกว่าอะไรมีแบตเตอรี่เล็กๆมาให้เพื่อช่วยในรอบต้นมาฮะ
ครับผมถูกต้องถูกต้องครับผมเราเรียกกันว่าตัว
ในการออกตัวเนาะ นะครับผม
Integrated Starter Generator หรือ ISG
โอเค
ครับผมซึ่งทำให้รถคันนี้เป็น Mild Hybrid
เป็น Mild Hybrid เรียกได้ว่าออกตัวมันไม่ต้องรออะไรมากมายละ
ถูก ครับผม
มีไฟฟ้ามาช่วยออกตัวดีแต่อย่างที่บอกไปว่าเจ้ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ไม่ได้อยากชาร์จไฟเลย
ไม่ได้อยากชาร์จไฟ
เข้าปั๊มเติมน้ำมันได้ใช้งานได้ปกติทั่วไป
ใช่ครับ
นะครับแต่โดยรวมแล้วครับดีไซน์ภายในเข้ามาดูหน่อยไหมโอเค
คล้ายๆกับอะไรหรือเปล่า
ใครอุ้ยเหมือนเมื่อกี้เลย
ถูกต้อง
เหมื อน EQE
ครับผม รวมถึงตัวสแกนนิ้วมือด้วยนะครับ
เฮ้ย ผมขอเข้าไปด้านในเอ้ามา
ได้เลย
อันนี้ชอบ เดี๋ยว คุณผู้ชมเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านเจ้าตัว EQE มาจำได้ไหม พอมาตัวเนี้ย เหมือนกันเลย หน้าจอกลาง คอนโซลด้านหน้าอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย
อาจจะแตกต่างกันด้านดีเซล
บริเวณนี้ EQE ก็จะเป็น
detail
detail ดาวนะเป็น star ของเขาที่ใส่มาให้แต่ว่าเจ้าคันนี้ ก็ใกล้เคียงกันเลยเนาะ เฮ้ย โหผมชอบอ่ะ
ครับ
คือจริงๆอันนี้ผมว่าทาง Mercedes-Benz คิดถูกเลยว่าคนที่ยังชอบเครื่องสันดาปอยู่อะ มาตัวนี้เลย
ครับ
ทุกอย่างเหมือนกัน
ทุกอย่าง
คุณจะได้อารมณ์ความเป็นภายในเหมือนไฟฟ้า
ครับ
แต่ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปอยู่
ถูกต้อง
แต่ใครที่อยากไปไฟฟ้าคุณไปโซโล่ฝั่งนู้น 100% เลยก็ได้เหมือนกัน
ครับผม ใช่ นอกจากนั้นนะครับผมตัวเนี้ย มันเป็น SUV ที่ออฟโรดได้จริง ๆ นะครับผม ระบบขับ 4 ของมันมันจะส่งกำลังไปล้อหน้า 45%ด้านหลัง 55%แต่ว่ารถคันนี้จะมี สิ่งที่เรียกว่า Off-road Engineering Package นะครับผมมันจะประกอบไปด้วยแผ่นกันขูด
อือฮึ อืม
ของตัวถังที่อยู่ด้านล่างรถนะครับผมจะเป็นแผ่นที่เรียกว่า
อือฮึ
Gentex
อืม
นะครับผมมันมีไว้เพื่อป้องกันหินไม้อะไรต่างๆ กล้อง 360 องศาของรถคันนี้จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Transparent Bonnet
อืม
มันจะจำลองภาพ ใต้ฝากระโปรงหน้าให้เรารู้แบบเรียลไทม์ว่าเรากำลังขับทับหินอยู่
อืม
ขับทับไม้อยู่ หรือขับทับอะไรต่างๆ
อืม
ระหว่างที่เราออฟโรดอยู่ครับผม
อืม ว้าว โอเคน่าสนใจมากครับสิ่งที่ผมชอบมากอย่างที่บอกไปดีไซน์ภายในเห็นปุ๊บ แหมตอนแรกกะจะกำตังมาซื้อ EQE นะเจอ GLC ดีไซน์ภายในแบบนี้ กำตังมาซื้อนี่ก็ได้นะ
ก็อีก winner หนึ่งครับผมรถคันนี้
ก็ถ้าคุณชอบก็เชิญเลือกได้เลยนะฮะ ก็มาดูได้ในงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับผม โอเค โดยรวมสวยงามมาก โดยรวมสวยงามมาก นี่คือ GLC ครับ ที่นำมาโชว์ในงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับ อีกหนึ่งคันครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้เลยคราวนี้พี่ใหญ่ละ
กาใช่ คือตัวเนี้ยคือ GLE 300D นะครับผม
เมื่อกี้ผมถามพี่เก๊ก อ่ะพี่เก๊กด้านในดีกว่า
ครับผมครับผม
ผมถามพี่เก๊กว่าเมื่อกี้ EQE อ่ะ
ครับ
มันใหญ่เหมือนอ่ะถ้าเกิดเราเทียบเราก็จะคิดว่ามันขึ้นมันลง E อ่ะ
มันลงท้ายด้วย E
มัน ก็ต้องไปเทียบกับ GLE สิ
ใช่
แต่พี่เก๊กบอกมาว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ไอ้นี่ใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า
EQE เล็กกว่า
เล็กกว่า
ดังนั้นถ้าคุณจะเอามาเทียบกันระหว่าง EQE กับ GLE ไม่ได้นะ
ไม่ได้
มิติตัวรถไม่เท่า
มิติตัวรถไม่เท่ากัน
โอเค
ครับ
อ้าวเจ้าตัวนี้มีอะไรพิเศษครับ
โอเคครับผม
GLE
มันยังไม่ใช่รถ all new
อือ
มันเป็นตัวที่ถูก facelift มา
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า
ครับผม ด้านหน้านะครับผมก็จะมีความแตกต่างตรงดีไซน์ของตัวโคมไฟ
ครับ ครับผม
นะครับผมตัวเก่าเนี่ยมันจะมีเส้น daylight ที่มันเป็นเลข 7 อยู่ 2 เส้น
อ่าฮะ
นะครับผมแต่ตอนนี้มันเป็นจุดๆ อยู่ 4 จุด
อ่าฮะ
นะครับผมกระจังหน้าที่เป็น star pattern แล้ว
โอเค
นะครับผม
นี่นะแม่เขาจะมีแบบดาวแบบนี้นะ เหมือนดาวใหญ่ ถูกล้อมรอบไปด้วยดาวดวงเล็กๆ มากมายหลายหมื่นแสน มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
แต่สิ่งที่เพิ่มเติม
ฮะ
นะครับผมก็คือเครื่อง Mild Hybrid
ยังไง
Mild Hybrid มันเป็นบล็อกเดียวกันกับที่เราไปดู GLC มาเมื่อกี้ แต่ว่าแรงม้าแรงบิดมันเยอะกว่า
บล็อกเดียวกัน
ถูก
เดี๋ยวก่อนทำเป็นเล่น เมื่อกี้ GLC บล็อกเครื่อง 2,000
2,000 2,000
แล้วมาอยู่บน GLE ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะ
ถูกต้อง แต่มันมากพอ เพราะว่ามันผลิตมากถึง 269 แรงม้า และแรงบิด 550 นิวตันเมตร
เฮ้ย อยู่ใน GLC กับ GLE เครื่องตัวเดียวกันเลย
ถูก
อัพแรงมาขึ้น อัพ torque ขึ้น
ครับ
สามารถ run หรือวิ่งเจ้าตัว GLE นี้ได้สบายๆ
สบายครับ
very good ครับ
นอกจากนั้นนะครับผม ได้โช้คลมแล้ว แล้วก็ได้ประตูดูดด้วย
ประตูดูดด้วยโช้คลมสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ปรับจากด้านใน
ประตูดูดด้วย ถูกต้อง ปรับจากด้านใน
ว้าว มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับผม นอกจากนั้นนะครับผม
อยากได้อีกฮะ อยากได้อีก แฟนๆเมอร์เซเดสบอก อยากได้อีก อยากได้อีก
ภายในนะครับผมก็จะยังเป็นภายในเดิมอยู่ แต่ว่าระบบ Infotainment น่ะมันเป็นระบบ Infotainment ตัวล่าสุด
ก็คือ MBUX ตัวใหม่
ถูกต้อง
โอเคก็ถูกจับมาใส่ในนี้ด้วย
ครับผม มาใส่ในนี้ ซึ่งทำให้คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายครับผม
ได้เลย แบบ wireless ได้เลย
ถูกต้อง
ขอดูด้านในดีกว่า
ยินดีครับ
โอเค มา เข้ามาดูด้านใน ด้วยความเป็น GLE ครับ คุณจะรู้สึกว่าขึ้นรถด้วยความภูมิฐานแล้วก็ใหญ่โตโอฬารนะฮะ จริงเขามีบันไดให้นะแต่ผมแอบข้ามไปเลยดีกว่า
จริงๆเขามีบันได
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความสูงของเราแต่ไอเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่าผมแอบไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ
ครับ
ถ้าคุณใส่ขายาวแล้วเป็นสแลกนี้นะฮะ เกิดคุณไปลุยพวกดินโคลนนะ แล้วคุณขึ้นรถนะ ขาคุณจะเปิดแน่นอนฮะ อันนี้บอกเลย เอาออกได้ไหมเนี่ย
เอาออกไม่ได้ครับผมต้องขอโทษด้วย
แต่ว่าก็ดีแต่จริงๆขึ้นรถแต่มันก็สวยดีแหละเพราะรถมันดูเต็มขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีข้อดีก็อาจจะมีข้อเสียแลกมาด้วยนะครับแต่โดยรวมมันสวยดี
ครับผม
นะครับ ว้าว ชอบพวงมาลัย
ครับผมภายในก็จะได้พวงมาลัย generation ที่ 5 นะครับผม
นี่ฮะ สวยเนาะสวยไหมเนาะดูดิ สวยงามฮะ โอ้ texture ดี feel ดี ไม่ต้องพูดถึง GLE ใหญ่อยู่แล้ว Headroom Legroom ระเบิดระเบ้อเตะบอลในรถยังได้ เอาจริง อันนี้พูดเลย เออ หาเพื่อนมาเตะบอลในรถสบาย นะครับ โดยรวมผมว่าค่อนข้างที่จะ ดีมากๆ แล้วก็ ชอบ
ขอบคุณมากครับ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนพวงมาลัยนะฮะ ใครที่ชอบความสดใหม่แล้วกันเนาะ
ครับผม
ผมว่าจริงๆอะผมชอบ ELE GLE มาตั้งแต่ 350DE ละ
อืม
ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แต่ว่าเป็น
เป็น Plug-in Hybrid
ถูกต้อง ซึ่งน่า Mercedes-Benz น่าจะเป็นเจ้าแรกที่นำ ดีเซลไฮบริด
ดีเซล ไฮบริด
มาบ้านเรา
ครับผม
และประหยัดมาก
มาก
และ body ตัวนั้นก็คือเหมือนกันนี่แหละแต่อาจจะไม่ได้เหมือนในบางส่วนพวงมาลัยอาจจะไม่เหมือนนะฮะหน้าอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียว
เหมือนกัน
แต่ว่า
ครับผม
ส่วนอื่นๆ ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใครที่ชอบตัวนั้นมาเล่นตัวนี้ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
นะครับผมโดยรวมนี่คือ 4 คันที่เป็นไฮไลท์เนาะ
ครับ
ในบูธของ Mercedes-Benz ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 40 ในครั้งนี้นะครับ จริงๆ ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ มีทั้ง Plug-in Hybrid EQ Family ก็มากันแบบครบๆเลยนะฮะ สามารถดูตัวจริงได้ที่งานนี้เลยเนาะ
ถูกต้องครับผม
นะครับ วันนี้ขอบคุณเก๊กด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลกันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับผม
โอ้สุดยอดมันมากเลย และนี่คือทั้งหมดครับ ของบูธจาก Mercedes-Benz นะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ 40 ไปแล้ว
ครับ
<laughs> โอเค